สวัสดีค่ะ แม่น้องพอใจสวีเดนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็มาทักทายสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจในช่องแม่น้องพอใจสวีเดนนะคะ ค่ะยังไงน้องก็ฝากขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้กำลังใจน้องนะคะ และยังอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วยังไงน้องก็ฝากเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ ถ้าชอบยังไงน้องก็ฝากกดไลค์กดติดตามหรือกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่น้องลงนะคะ เพื่อนๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็มาต่อจากคลิปเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานน้องก็พูดในเรื่องที่ว่าการออกเดทครั้งแรกของน้องเป็นยังไงนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้น้องก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าออกเดทครั้งที่2ของน้องนะคะ น้องเจอแจ็คพอตด้วยนะคะเพื่อนๆว่าเจอแจ็คพอตอะไรเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะ ก็คือตอนแรกนะคะ ที่ป๊าป๊าเขาบินมาที่ ที่เมืองไทยหาน้องครั้งที่2นะคะ ก็คือป๊าป๊าเขาบินมาทำงานค่ะเพื่อนๆ ก็คือเขาจะไปทำงานที่ประเทศสิงคโปร์ แล้วก็มีคุยงานที่ประเทศไทยด้วย3วันนะคะ ก็คือ ด้วยความที่ว่า เขากลัวพ่อแม่น้องไม่ให้ไปด้วยใช่ไหมคะ ก็คือญาติพี่น้องเขาก็เป็นห่วงไงคะ อยู่ดีๆคบกันยังไม่นานแล้วจะพาไปที่ประเทศสิงคโปร์ มันอะไรยังไง ก็คือเขาไม่ไว้ใจฝรั่งใช่ไหมคะ ก็คือตอนนั้นข่าวเรื่องที่แบบว่าสแกมเมอร์มันเยอะมาก แล้วผู้หญิงไทยโดนหลอกเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้กรณีเคสของน้องมันก็เร็วเกินไปอะไรอย่างเงี้ยน่ะ แล้วทีนี้น้องก็เลยบอกว่า แต่น้องก็กลัวอยู่นะคะว่าอะไรยังไงอะไรเงี้ย แต่ด้วยการที่เราออกเดทกับเขาครั้งแรกเราก็เห็นเขาดีค่ะ มันก็เลยไม่สั่นเท่าไหร่ แล้วบวกกับเขาที่แบบว่าช่วยสนับสนุนช่วยเหลือเราก่อนที่เขายังไม่เจอเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็คิดชั่งใจอยู่ว่าแบบบางทีเขาอาจจะเป็นการวางกับดักไว้ก่อน แล้วเขาเอาคืนทีหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนั้นน้องก็คิดเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้เขาก็เลยไปที่บ้านน้องอะนะคะ เขาก็เลยไป น้องก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะไปหาที่บ้านนะคะเพื่อนๆ น้องคิดว่าแบบเขาคงจะโกหก เขาคงจะไม่พาเราไปเที่ยวจริงๆหรอกอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าคิดอีกอย่างหนึ่งอะ ถ้าเขาจะไม่พาเราไปเที่ยว เขาจะโอนเงินมาให้เราไปทำพาสปอร์ตทำไมใช่ไหมคะ แต่ก็คิดแบบ 50-50 อะนะคะเพื่อนๆ แล้วพอหลังจากนั้นมาเขาก็พอถึงวันที่เขาบินมาที่เมืองไทยอะนะคะ เขาก็บอกว่าเขาถึงที่สนามบินขอนแก่นแล้วนะ ตอนนี้เขากำลังจะไปเช่ารถขับมาที่บ้านน้อง มันก็ยิ่งทำให้น้องเป็นไปไม่ได้ เขาจะมาขับรถที่เมืองไทยได้ไงอะไรอย่างเงี้ย น้องก็กลัวเขาหลงทาง คุณจะมาถูกได้ไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยว่า คุณไม่ต้องกังวลหรอก เพราะว่าฉันเคยขับพวงมาลัย ฝั่งซ้ายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็คือฉันเคยขับที่อินเดีย ฉันเคยขับที่แอฟริกาใต้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่ต้องกังวลหรอกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องห่วงฉัน ฉันขับไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่น้องก็ยังไม่เชื่ออีกนะคะ เพราะว่าตอนนั้นน้องติดทำผมลูกค้าอยู่ก็เลยไม่ได้แบบวิดีโอคอลคุยเห็นหน้าเขาไงคะ ก็คือด้วยความที่ว่าเราจะรีบเร่งทำผมให้เสร็จด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้พอหลังจากนั้นประมาณชั่วโมงนึงนะคะ เขาก็โทรมา น้องก็ทำผมลูกค้าเสร็จพอดีนะคะ ก็คุยกับลูกค้าอยู่นะ เนี่ยฝรั่งจะมาหาหนูนะอะไรอย่างเงี้ย แบบแต่หนูก็ไม่เชื่อหรอกอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าก็บอก อุ้ยเดี๋ยวจะรอดูฝรั่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอหลังจากเขาก็โทรมานะคะ พอหลังจากที่เขามาถึงที่หมู่บ้านน้องแล้วนะคะ เขาก็วิดีโอคอลมานะคะ เขาบอกว่าเนี่ยตอนนี้ฉันถึงที่หมู่บ้านของคุณแล้วนะ ตอนนี้ฉันอยู่ที่หน้าประตูวัดบ้านของคุณ หมู่บ้านของคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉันอ่านไม่ออก <laughs> อะไรอย่างเงี้ย น้องก็เลยไหนคุณลองหันโทรศัพท์ไปฝั่งประตูวัดบ้านฉันซิว่าคุณมาถูกจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอน้องดูแล้วน้องก็เลยมันประตูวัดบ้านเราจริงๆนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย น้องก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้นคุณรอฉันตรงนี้แหละ พอวางสายเดี๋ยวฉันจะเดินไปรับคุณเอง เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวฉันนั่งรถมากับคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องก็เลยพอวางสายเขาได้น้องก็ตกใจรีบโทรไปหาพ่อกับแม่นะคะเนี่ยพ่อกับแม่ฝรั่งมาจริงๆนะอะไรเงี้ยพ่อกับแม่เขาก็แบบเหมือนคนไทยบ้านนะคะเขาก็จะอายอะไรเงี้ยจะมีฝรั่งมายังไงอะไรเงี้ยจะมายังไงอะไรเงี้ยเขากลัวเสียหน้าเขากลัวอะไรด้วยอะไรเงี้ยค่ะนั่นแหละน้องก็เลยว่าไม่ต้องกังวลหรอกอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าเขาก็มาดีเขาไม่ได้มาให้เราเสียหายหรอกอะไรเงี้ยน้องก็พูดแบบเหมือนปลอบใจพ่อกับแม่นะคะมันยุคไหนแล้วจะไปแคร์ความคิดของคนอื่นแคร์คนรอบข้างหมดเราก็จะไม่รอดนะน้องก็พูดอย่างเงี้ยนะคะเราต้องแบบเชื่อมั่นลูกตัวเองก็คือแบบว่ามั่นใจในลูกตัวเองก็คือไม่ต้องไปอายอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเราไม่ได้ไปฆ่าคนตายทำไมเราต้องอายก็แค่ว่าฝรั่งมาหาที่บ้านอะไรเงี้ยน้องก็ปลอบใจพ่อกับแม่นะคะพ่อกับแม่ก็ว่าเออทำยังไงก็ทำเขาก็มาถึงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ป๊าป๊าก็มาอยู่ที่บ้านน้อง2วันนะคะก่อนที่พวกน้องจะขึ้นมาที่กรุงเทพนะคะคือญาติพี่น้องเขาก็กังวลกลัวป๊าป๊าเอามาขาย เขาก็เลยว่าไม่ต้องกลัวว่าฉันเอามาขายนะอันนี้ก็คือตั๋วเครื่องบินที่ฉันซื้อตั๋วเครื่องบินให้กับลูกสาวของพวกคุณคือตั๋วเครื่องบินไปกลับ ระหว่างไทยกับสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นี่คือที่อยู่ของฉันที่ประเทศสวีเดนนะแล้วนี่คือเบอร์โทรของฉันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคุณก็ติดต่อฉันได้ตลอด24ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าพวกคุณกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือไม่ต้องกลัวอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ถ่ายแบบหน้าพาสปอร์ตเขาให้แบบสำเนาพาสปอร์ตเขาอะเอาไว้ให้ด้วยอะไรเงี้ยน้องก็บอกพ่อกับแม่กับบอกกับญาติพี่น้องนะคะว่าไม่ต้องกังวลหรอกมันก็หายากนะที่เขาจะเอาหน้าพาสปอร์ตของเขาโชว์เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วนี่มันก็คือพาสปอร์ตของเขาจริงๆเขาก็โชว์ตัวจริงเขาให้ดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาแสดงความบริสุทธิ์ใจทุกอย่างเพื่อที่จะให้พ่อกับแม่เรามั่นใจนะคะน้องเห็นแล้วน้องก็แบบเหมือนน้ำตาตกในอยู่นะคะแบบน้องก็คิดอยู่แบบเขาคงจะชอบเราจริงๆแหละอะไรเงี้ยเพราะเขาก็เคยบอกชอบแล้วนะคะ พอหลังจากนั้นก็คือเรามาอยู่กรุงเทพนะคะ3วันนะคะก็คือพวกน้องก็ไปพักที่โรงแรมไอ้มาริออท กรุงเทพนะคะก็คือไปพักอยู่ที่กรุงเทพ3วันก็คือป๊าป๊าคุยงานเสร็จแล้วตอนช่วงนั้นที่พัทยานะคะมันมีงานโชว์แบบแสดงไฟอะค่ะที่เขาจุดพลุโชว์ไฟแบบที่พัทยานะคะป๊าป๊าเขาก็พอหลังจากนั้นนะคะป๊าป๊าก็พาน้องไปที่พัทยานะคะก็คือตอนนั้นที่พัทยานะคะเขาก็มีงานแสดงโชว์จุดพลุจุดโชว์ไฟนะคะแล้วป๊าป๊าเขาก็จองโรงแรมไว้นะคะก็คือที่โรงแรมฮิลตันพัทยานะคะเขาก็จองไว้4วันนะคะเพื่อนๆก็คือ เขาก็ซื้อบัตรเพื่อที่ว่าเข้าชมไอ เพื่อจองโต๊ะเพื่อนั่งชม พลุนะคะ ก็คือ พอหลังจากที่เราดูพลุเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปทานข้าว แล้วก็ไปทานข้าวที่โรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งนะคะป๊าป๊าเขาก็บุ๊กไว้นะคะ เราก็ไปทานข้าว พอหลังจากที่เราทานข้าวเสร็จเราก็กลับมาพักที่โรงแรม พอหลังจากวันนั้นนะคะ ก่อนที่พวกเราจะบินไป ก่อนที่พวกเราจะบินไปเที่ยวที่สิงคโปร์นะคะ น้องก็เจอแจ็คพอตนะคะ ก็คือแบบว่า คืนนั้นอะพวกน้องจะไปแบบเหมือนประมาณว่าน้องบอกว่าฉันไม่อยากไปกินที่โรงแรมหรือไม่ฉันไม่อยากไปกินที่ร้านอาหารแบบว่าในโรงแรมอะไรแล้วนะ ก็คือว่าอาหารมันไม่ถูกปาก วันนี้ก่อนที่เราจะไปสิงคโปร์ฉันขอไปกินอาหารแซ่บๆไปกินส้มตำอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนอาหารแบบว่าที่มันอร่อยอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยโอเคเดี๋ยวถ้างั้นเราก็เดินเดินเดินดูกันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพอเรากินข้าวเสร็จเราค่อยกลับมานวด เราค่อยไปสปากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกน้องก็ไป พอดีว่ามันมีร้านตรงนี้มันเป็นร้านอาหารซีฟู้ดมันเป็นเหมือนพวกร้านนั่งแบบชิลๆแบบบรรยากาศดีมากเลยนะคะแล้วคนก็เยอะด้วย ไอ้น้องก็เลยบอกว่าถ้าร้านอาหารไหนมันอร่อยนะคนจะเยอะเราเข้าร้านนี้แหละอะไรเงี้ยก็พอดีมันก็มีโต๊ะว่างอยู่นะคะพวกน้องก็เลยเข้าไปนะคะแล้วทีนี้ที่น้องบอกว่าเจอแจ็คพอตอะไรใช่ไหมคะเพื่อนๆก็คือว่า ก่อนที่เราจะไปกินข้าวนะคะป๊าป๊าซื้อลอตเตอรี่ให้น้องนะคะ10ใบนะคะเพื่อนๆค่ะป๊าป๊าซื้อลอตเตอรี่ให้น้อง10ใบแล้วทีนี้ ป๊าป๊าก็เลยบอกว่าเนี่ย เธอเป็นผู้หญิงที่โชคดีนะฉันจะนำโชคมาให้คุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วทีนี้น้องก็เลยบอกว่าสาธุมันก็คงจะจริงนะตั้งแต่ชีวิตฉันเจอคุณมา ทุกอย่างมันก็ราบรื่นมันก็ดีหมดการเงินฉันก็ไม่สะดุดน้องก็พูดแบบพูดเหมือนหยอดหยอดเขานะคะก็คือแซวเขาอะไรเงี้ย เขาก็เลยยิ้มนะคะเขาก็เรียกว่าเนี่ยเธอก็จะโชคดีอีก เธอจะเป็นผู้หญิงที่โชคดีคุณจะโดนแจ็คพอตอะไรเงี้ยน้องก็ภาวนาสาธุขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ทีเธอ10ใบอะไรเงี้ยนะคะตัวเลขตัวเดียวกันหมดเลยนะคะแล้วทีนี้พอหลังจากนั้นมา น้องถูกลอตเตอรี่ค่ะเพื่อนๆวันที่น้องจะเดินทางมันน่าจะเป็นวันที่16หรืออะไรน้องก็จำไม่ได้นะคะคิดว่าน่าจะเป็นวันที่16อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าน้องจำได้ว่าน้องไปตรวจลอตเตอรี่ที่สิงคโปร์ เพราะว่าหลังจากที่พวกน้อง คืนที่ไปกินข้าวเสร็จพอวันรุ่งขึ้นพวกน้องก็ นั่งเครื่องไปที่สิงคโปร์ขึ้นเครื่อง10โมงนะคะขึ้นเครื่อง10โมง ไปถึง ที่สิงคโปร์มันก็2ชั่วโมงใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะน้องก็ พอถึงเวลาหวยออกน้องก็มาเช็คใน ในโทรศัพท์นะคะน้องก็ถูกรางวัลเลขท้าย3ตัวนะคะเพื่อนๆ10ใบ แบบน้องดีใจมากเลยครั้งแรกในชีวิตน้องไม่เคยเจอแบบนี้นะคะมันก็เป็นแจ็คพอตสำหรับน้องนะคะน้องไม่เคยถูกคือน้องไม่เคยถูกลอตเตอรี่ตั้งแต่แบบ ตั้งจำความได้ตั้งแต่ซื้อหวย ซื้อลอตเตอรี่ไปนะคะเคยถูกอยู่ครั้งเดียวถูกเลขท้าย2ตัว2ใบ พอหลังจากนั้นมาไม่เคยถูกอีกเลยตั้งแต่พอป๊าป๊าเข้ามาในชีวิตนะคะน้องก็ถูกป๊าป๊าเป็นคนหยิบให้นะคะเขาเป็นคนเลือกให้นะคะ ก็คือว่า เขาก็ว่าฉันชอบเลขนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ชอบแบบเหมือนปีเกิดเขาอะนะคะเขาก็ชอบปีเกิดเขาเขาว่าฉันชอบเลขนี้อะไรเงี้ยคุณมีไหมอะไรเงี้ยคนขายเขาบอกว่ามีอะไรเงี้ยแต่มันเป็นหวยชุดนะ10ใบอะไรเงี้ยคุณจะเอาไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเอาอะไรเงี้ยค่ะนั่นแหละค่ะน้องก็เลยว่าน้องเจอแจ็คพอตน้องดีใจมากเลยนะคะครั้งแรกในชีวิตนะคะไม่เคยถูกลอตเตอรี่เยอะขนาดนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ นั่นแหละน้องก็เลยพูดแซวเขาเนี่ยเห็นไหมได้ตั๋วเครื่องบินกับ ได้ค่าตั๋วเครื่องบินให้ฉันแล้วนะเนี่ยน้องก็พูดแซวเขานะคะเขาก็ยิ้มเขาก็หัวเราะ คุณก็เก็บไว้ไปขึ้นรางวัลนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละค่ะครั้งแรกในชีวิตนะคะที่แบบว่า น้องไม่เคยถูกรางวัลไงคะน้องก็เลยถือว่ามันเป็นแจ็คพอตสำหรับน้องนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะก็คือ พอเราไปเที่ยวที่สิงคโปร์นะคะน้องก็รู้สึกประทับใจนะคะก็คือแบบว่าเขาก็ service เราทุกอย่างนะคะพาเราไปเที่ยวชมตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าประทับใจนะคะก็คือว่า หนึ่งละก็คือเราถูกลอตเตอรี่ สอง ก็คือก่อนวันจะกลับ ป๊าป๊าเขาก็พาไปกินเลี้ยงไปกินข้าวนะคะเขาพาไปกินข้าวแล้วทีนี้เขาก็ สั่งดอกไม้ เขาก็สั่งดอกไม้ เขาก็เอาดอกไม้ให้เรานะคะแล้วเขาก็บอกว่า ฉันขอคุณแต่งงานกับฉันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย น้องก็เลยว่า เฮ้ยคุณอย่ามาล้อเล่นกับความรู้สึกของฉันนะน้องก็พูดอย่างนี้นะคะ มันเร็วเกินไปไหมเพราะว่า เรา คุณเพิ่งรู้จักฉันเอง คุณไม่อยากเรียนรู้ฉันมากกว่านี้หรอบางทีสิ่งที่คุณเห็นฉันเป็นฉันอาจจะเมคอัพเพื่อที่เอาใจคุณก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยว่าฉันมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไมคุณถึงมั่นใจน้องก็ถามเขานะคะเขาก็บอกว่าคุณจำได้ไหมวันที่เราออกเดทกันวันแรกที่เราไปดินเนอร์กันที่ฉันถามคุณแฟนน้องเขาก็ถามน้องนะคะว่า คุณทำไมคุณต้องอยากแต่งงานกับฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วน้องก็บอกเขาว่าก็เพราะว่าฉันต้องการมีชีวิตที่ดี ฉันไม่รู้แหละฉันไม่คิดว่าฝรั่งจะรวยหรือเป็นพระเจ้าแต่ฉันเห็นทุกคนที่เขามีสามีฝรั่งเขาก็มีชีวิตที่ดีขึ้น และฉันก็อยากมีคู่ชีวิตที่มาอยู่ร่วมกันจนแก่เฒ่า โอเคตอนแรกอาจจะช่วยฉันแบบว่าแบบ support ในเรื่องการเงินช่วยปลดหนี้ปลดสินให้ฉันมีชีวิตที่แบบว่าดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้เขาก็เลยว่าเนี่ยก็คือฉันชอบที่คุณพูดตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะและอีกอย่างพอฉันไปบ้านของคุณฉันก็เห็นแบบว่าลูกสาวของคุณฉันก็เห็นพอใจอ่ะเขามีของเล่นไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ถามคุณว่าทำไมคุณไม่ซื้อของเล่นให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยน้องก็บอกเขาว่า ฉันมองว่าเขายังเด็กเกินไปแล้วทีนี้ถ้าเกิดฉันซื้อแบบโอเคฉัน เด็กอาจจะดีใจแค่ตอนแรกที่ได้ถ้าฉันซื้อไปมันก็เป็นกองอยู่มั่วเขาก็ไม่เล่นและอีกอย่างซื้อของเล่นแต่ละทีก็300 400 500ก็คือว่ามันก็เป็นค่านมสำหรับลูกของฉันได้อะไรเงี้ยคือตอนนั้นน้องพอใจเขาก็ดื่มนมอยู่นะคะยัง3 4 4 ขวบ5 ขวบอะไรประมาณนี้ค่ะตอนนั้นนะคะก็คือว่าเขาไปเห็นพอใจเขาคงสงสารนะคะคือพูดง่ายๆถ้าเขารักน้องหรือว่าอะไรเงี้ยเขาคงสงสารน้องอะค่ะน้องคิดว่านะคะก็คือเขาไปเห็นครอบครัวเราแล้วเขาก็สงสารอะไรเงี้ยก็คือแบบฉันเห็นเธอแล้วแบบเหมือนเธอเป็นผู้หญิงที่ดีคุณทำอะไรเพื่อครอบครัวเธอเป็นผู้หญิงที่รักครอบครัวรักลูกอะไรเงี้ยและเธอก็เป็นผู้หญิงที่พูดตรง ไม่อ้อมค้อมอะไรเงี้ยเป็นตัวของตัวเองคิดยังไง ความคิดยังไงก็คือพูดออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าฉันดูคุณแล้วแบบว่าคุณไม่ยิ้มข้างหน้าแต่ข้างหลังคุณถือมีดอะไรเพื่อที่จะแทงฉันเขาก็พูดอย่างนี้น้องก็คิดในใจคุณรู้ได้ไงอะไรเงี้ยค่ะแบบ <laughs> ก็พูดแซวกันเล่นนะคะบางทีฉันอาจจะถือมีดไว้แทงข้างหลังคุณก็ได้อะไรเงี้ยค่ะเขาเลยว่าฉันดูแล้วฉันมั่นใจและอย่างฉันไปเห็นครอบครัวของคุณแล้วฉันไม่รู้นะฉันรู้สึกเหมือนบ้านฉันรู้สึกอบอุ่นอะไรเงี้ยค่ะทุกคนแบบ เป็นมิตรอะไรเงี้ยแล้วก็ฉันก็เห็นทุกคนยิ้มต้อนรับฉันดีฉันรู้สึกประทับใจและฉันรู้สึกชอบฉันอยากใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณอะไรเงี้ยค่ะ แบบจนแก่เฒ่าอะไรเงี้ยเขาก็พูดอย่างนี้นะคะน้องก็เลยว่า น้องก็เลยว่าโอเคถ้างั้นกลับไปที่บ้านคุณก็ไปคุยกับพ่อกับแม่ฉันนะอะไรเงี้ยมันก็ต้องก็คือ มันก็ต้องมีการวางเงินหรือวางแบบคล้ายๆมัดจำ <laughs> น้องก็พูดอย่างนี้นะคะน้องก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะน้องก็อธิบายเขาว่าการที่คุณจะขอฉันแต่งงานคุณก็ต้องมีแหวน มีอะไรเพื่อที่มัดจำไว้เพื่อมีเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละค่ะพอหลังจากที่กลับมาจากที่สิงคโปร์นะคะเขาก็ ตอนเย็นนะคะเขาก็แบบว่า บอกให้น้องคุยกับพ่อกับแม่นะคะพ่อกับแม่ก็บอกว่าโอเคถ้าจะขอแต่งงานก็ต้องมั่นไว้ก่อนอะไรเงี้ยก็เพื่อที่ว่าพ่อกับแม่จะได้เรียกญาติผู้ใหญ่มาคุยมารับฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละค่ะพอตอนเช้า พวกน้องก็พากันไป ก็คือแบบว่าเขาบอกว่าฉันไม่ได้เตรียมแหวนเลย คือฉันไม่รู้อะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะ น้องก็เลยไม่ต้องกังวลหรอกก็แค่ว่าคุณก็แค่ไปซื้อแหวนทองอะไรแค่อันนี้ก่อนเพื่อที่แบบว่าเป็นแหวนมั่นอะไรเงี้ยค่ะ พวกน้องก็ไปซื้อแหวนมาเป็นแหวนทองนะคะสำหรับป๊าป๊าวงหนึ่งสำหรับน้องวงหนึ่งแล้วว่าน้องก็บอกว่าทำแค่พอเป็นพิธีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็วางเงินมัดจำนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือไม่ต้องวางเยอะอะไรเงี้ย แล้วทีนี้พอไอ้ป๊าป๊าเขาก็ไปกดเงินมานะคะ ก็คือเขาไปกดเงินมาวางมัดจำ30,000 <laughs> เขาก็วางมัดจำให้30,000นะคะ เขาก็วางเงิน30,000แล้วก็เอาแหวนมาให้น้องนะคะ แล้วก็สร้อยคอ1 บาท เอาให้แม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะ นี่ก็คือแบบว่าเป็นการออกเดทครั้งที่2แล้วก็เจอแจ็คพอตนะคะ ก็คือถูกลอตเตอรี่ แล้วก็เจอป้าป้าขอแต่งงานนะคะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็คุยโมมานานแล้วนะคะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้น้องก็ฝากขอบคุณนะคะ เพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามน้องนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้น้องต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ